เอาไหนไปถ่ายรูปสิไปถ่ายรูปสิ ไปถ่ายรูปสิไปถ่ายรูปได้ยายถ่ายรูปให้นะ อาช่วยๆนะ อาช่วยๆยิ้มก่อน อ่ะอ่ะ action action อ่ะ action ด้วยเออ action นะโอเคโอเคโอเคเอา action ค่ะ action โอเค โอเคค่ะ เอ้ยเอายกขาขึ้นด้วยเอ้ยยกขาขึ้นเอาเอาน่ารักน่ารักสิน่ารักโอเค เออเอาไปทำด้วยกันทำโอ้ยกขาขึ้นอ่ะยกขาขึ้นแล้วทำยังไงอุ้ยน่ารักอืมไป เออ ไปทำด้วยกันหน่อยไปทำด้วยกันเร็ว ไปทำด้วยกันหน่อยเออน่ารัก ตรงนี้มันมืดตรงนี้มันโอ้ย แม่มึงนี่ไปแกะกล้องน้าอาร์ตออกได้อ่ะ ปืนน้องเพชรเก่งแท้ลูก อุ้ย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 น้าอาร์ตน้าอาร์ตจะว่าคนนี่บ่นี่เฮ้ยเอออาร์ตจะตีคนนี่บ่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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  เฮ้ย อยาอยา อยาอยาเลียนมาเลียนมาหล่มใส่เขาเฮ้ยอยาอยาอยา อยาอยาอยา อยาอยานะ ใครทำล่ะ ฮะ ใครทำ เฮ้ยนาอาร์ตนาอาร์ตนาอาร์ต นาอาร์ตดุคนนี่นาอาร์ตตีคนนะเนาะ เออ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 ผู้นี้ว่ากล้าไป ผู้นี้ย่านเออปาไป <laughs> จูงแขนกันไปไปไปลุกขึ้นไปดึงไปเก็บซอยกันไปไปเก็บช่วยกันไปไปเออจูงมือกันไปไป ไปเก็บช่วยกันเด้อ เออไปทำเข้าด้วยกันไปอ่าช่วยกัน อ่าเอาเข้าเอาเข้าไม่ใช่เอาออกเอาเข้า อ่างับเข้าไป โอ้ย เออ นั่นแหละทำสองคนทำด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันสองคนนะ แม่ มันยังเนาะหวะเนี่ย อันนี้คือสายอ่า นาอาดเอ้ยมาเบิ่งเด้อนาอาดเอ้ยบ้านนี้ เอาไปเก็บ อืมนั่นกองแสกนาอาด แม่กองของนาอาดบ้านี้ พังแล้วนาอาดนาอาดพังแล้ว นาอาดลงมาเด้อนาอาด เออนาอาดลงมา นาอาดลงมาเฮ็ดนาอาดเอ้ย บ่ไหวแล้วมั่งของเจ้าแล้ว โหนเฮ็ดจังไหนเป่าบังกะหรอ ป้าป๋าเนี่ยป้าป๋าโทรมาแล้ว มามานี่มานี่มานี่จะเอาไปไหน มาเลยลูกมามามา แม่ โอ้โห